อยากทำออนไลน์แต่กลัวไม่กล้าให้แก้แบบนี้นะคะครูแม็กมีมาฝาก 3 วิธีนะ ข้อแรกเรื่องของการที่คุณถามไปเลยค่ะว่ากลัวอะไร เอากระดาษมา1แผ่นเอาปากกามา1ด้าม เขียนออกมานะคะว่าคุณกลัวอะไร ข้อที่ 2 คือ มองเห็นข้อดีของความกลัวนั้นค่ะ เช่น ไม่กล้าออกกล้อง กลัวขี้อาย โอเค หรือกลัวความผิดพลาดในการทำออนไลน์ กลัวไม่ประสบความสำเร็จ ให้คุณเขียนออกมาเลยค่ะ ข้อดีของมันมีอะไรบ้างครูแม็กยกตัวอย่างคือ 1 เราจะได้ระวังมากขึ้น มีความละเอียดในการที่เราจะลงมือทำกับสิ่งนั้นๆนะคะ การขี้อายอายเพราะอะไร อายเพราะกลัวคนว่าเราหรือเปล่า เขียนให้เห็นว่าข้อดีของมันทำให้เราวางแผนมากขึ้นนะคะ มีความละเอียดกับมันมากขึ้น และข้อที่3นะคะ เรื่องของการที่คุณนะคะ เปลี่ยนโฟกัส เปลี่ยนโฟกัสจากการที่โฟกัสความกลัวนั้นใช่ไหม เอาตัวเองออกมาค่ะ ไปโฟกัสว่าฉันจะทำออนไลน์ให้สำเร็จได้ยังไง เราต้องมีทักษะอะไรบ้าง เราต้องเรียนรู้อะไรบ้าง และเราก็ไปติดอาวุธของเราเพิ่มค่ะ จากเรื่องง่าย ๆนะคะนะ อะไรที่เราไม่รู้ไปเรียนรู้ก่อน มีเพจแล้วหรือยังนะคะ การเขียนพาดหัวทำยังไงนะคะ ไปดูไปศึกษาก่อนนะคะ หรือวิธีการที่เราจะอัดคลิปเขากดปุ่มไหนกันบ้าง เอาแค่นี้ก่อนคุณเริ่มง่าย ๆ สรุปนะคะ 3 ข้อ ข้อที่ 1 ตั้งคำถามเลยกลัวอะไรเขียนออกมานะคะ ข้อที่ 2 คือมองหาข้อดีของความกลัวนั้นค่ะ เขียนออกมาให้คุณเห็น ข้อที่ 3 คือเปลี่ยนโฟกัสค่ะ ไปทำอะไรที่มันสนับสนุนเป้าหมายของคุณ ไปทำอะไรที่มันสนับสนุนการเริ่มทำออนไลน์ของคุณ เรียนรู้ แล้วก็เริ่มจากสิ่งง่าย ๆ ลงมือทำทันที แค่นี้เองนะคะ สไตล์ครูแม็กง่าย สั้นกระชับใช้ได้จริง เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดแชร์นะจ๊ะ และติดตามกันได้ที่สาวหล่อสอนทำออนไลน์ by ครูแม็กแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ครูแม็กไปก่อน บ๊ายบาย